นี่คือเรื่องราวชีวิตของเด็กชายมะไซฟู โตฮิเล และเด็กหญิงซาวีนา โตฮิเล สองพี่น้องซึ่งอาศัยอยู่ในครอบครัวนายมามุ โตฮิเล และนางสาวมารีแยกาเร็ง พ่อและแม่ของน้องทั้งสอง เด็กชายมะไซฟู โตฮิเล และเด็กหญิงซาวีนา โตฮิเล ต้องออกจากการเรียน เพื่อมาช่วยเหลือครอบครัว ในกิจวัตรประจำวัน ช่วยงานบ้าน และในการประกอบอาชีพช่วยเหลือจุนเจือทางบ้าน และวันนี้เป็นวันที่เราจะพาน้องทั้งสองคนไปทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ก่อนที่จะเข้ารับการศึกษาต่อไป
หนึ่งสองแปดครับ น้ำหนักนี่นะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจเมื่อถึงวันที่น้องทั้งสองคนต้องไปเข้ารับการศึกษาณโรงเรียนประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา
Ya apa?
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เรียนจบละนะ ก็จะพาไปพบท่านผู้อำนวยการก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงของของน้องผู้ชายก็เดี๋ยวให้ครูเขาดูดูเรื่องของราคา
และก่อนการเดินทางในครั้งนี้ แม่ก็ได้มาส่งน้องทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินทาง
โอเคครับคุณแม่เดี๋ยวผมไปส่งน้องๆนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
เมื่อเดินทางมาถึงยังโรงเรียนประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม นายปัญจพัฒน์ พรวชิรวิทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม ได้ให้การต้อนรับ และมีความยินดีให้เด็กชายมะไซฟูโตฮิเล และเด็กหญิงซาวีนาโตฮิเล เข้ารับการศึกษาในครั้งนี้
ดีใจมากเลยครับ ผมก็ดีใจเลยให้ลูกได้ไปเรียนขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ทหารหมวกแดงทุกคน